ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านรองภัควันและคุณครูไพวันนะครับที่ได้เกษียณอายุราชการในอายุราชการ หกสิบ ปีนะครับในนามตัวแทนของโรงเรียนเทศบาลพระพุทธบาทต้องขอขอบคุณท่านบุคลากรทั้งสองท่านนะครับโดยเฉพาะท่านรองภัควันนะครับที่ได้เป็นรองผู้อำนวยการที่ดูแลงานบริหารงานทั่วไปโดยเฉพาะกิจกรรมที่รณรงค์แก้ไขปัญหายาเสพติดเกี่ยวกับ To be number one นะครับทำให้โรงเรียนเทศบาลพระพุทธบาทมีชื่อเสียงนะครับส่วนคุณครูไพวันจันดานะครับก็เป็นบุคลากรของโรงเรียนเทศบาลพุทธบาทครับตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนมาเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบุคลากรส่วนคนหนึ่งนะครับที่มีคุณภาพแล้วก็ได้สั่งสอนเด็กมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับ สุดท้ายนี้ก็ผมก็ขออวยพรให้ท่านบุคลากรทั้งสองท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงมีพลานามัยที่สมบูรณ์นะครับถ้าเกิดเวลามีเวลาว่างก็แวะมาที่โรงเรียนเทศบาลพุทธบาทในนามโรงเรียนก็ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกิติมาสุขมา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลพระพุทธบาท ตลอดระยะเวลานะคะที่ดิฉันมาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้นาน แต่สัมผัสได้ถึงความรัก ความเมตตา ความปรารถนาดี ที่ทั้งสองท่านนะคะได้มอบให้ทั้งตัวดิฉันเอง แล้วก็ลูกศิษย์ ตลอดจนเพื่อนร่วมงาน และโอกาสนี้นะคะที่ทั้งสองท่านได้เกษียณอายุราชการ ดิฉันขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุ้มครองปกป้องรักษาเทศบาลเมืองพระพุทธบาท โปรดอำนวยอวยพรให้ทั้งสองท่านประสบแต่ความโชคดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุขตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ขออวยพรให้พี่เกดนะคะ และพี่ภัยมีความสุขทุกๆวัน และขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงในวัยเกษียณนะคะ
Have a nice day and happy every day. Good luck.
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอให้พี่ภัยกับรองเกดมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ ก็ขอให้รองเกตแล้วก็คุณครูไพวันนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุขนะคะ ในชีวิตหลังเกษียณนะคะ โชคดีค่ะ
ขอให้พี่รองเกตแล้วก็พี่พายมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุขตลอดไปนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเราอนุบาลหนึ่งนะคะ ขอให้พี่ทั้งสองมีความสุข และก็มีสุขภาพแข็งแรงกับครอบครัวไปตลอดเลยนะคะ
ขอให้รองเกตและครูไพนะคะ มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงในวัยหลังเกษียณนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราสัชชั้นอนุบาลสามนะคะ ขออวยพรให้พี่เกดและพี่ไพนะคะ มีความสุขนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ ใช้ชีวิตหลังเกษียณยังมีความสุขนะคะ ขอให้สวยวันสวยคืนเป็นอมตะเลยค่ะ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ได้ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันครับ
ก็อวยพรให้รองเกตกับพี่ไพสุขภาพแข็งแรง ใช้ชีวิตสุขสันต์หวังเกษียณให้มีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ในวันนี้ก็เป็นวันเกษียณนะคะ ก็ขอให้พี่เกดพี่ไพนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ตัวแทนสายชั้นป หก นะคะก็ขออวยพรให้รองเกตและ พี่ไพวันนะคะ ประสบแต่ความสุขในชีวิตในอนาคตต่อๆไป และมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอให้พี่รองเกตนะคะ และก็พี่ไพวันนะคะ มีการดำเนินชีวิตนะคะที่มีความสุขแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงต่อไปนะคะ
ในวาระที่เกษียณนะคะ ขอให้รองเกตและพี่ไพมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอให้รองเกตและครูไพวันมีความสุขมากๆนะคะ
เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน